หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้า กระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ ด้วยคุณสมบัติพิเศษเนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิว แก้ปัญหาตรงจุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อครีมนุ่มเบาสบาย ซึมไวไม่เหนอะหนะ สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ก็เป็นอะไรที่แปลกดีเพราะว่าเราปกติเราร้องเพลงตัวเองตลอดเลยอะก็แบบว่า
เออ
มาร้องเพลงอย่างอื่นแล้วก็มีเด็กๆด้วยเหมือนงานโรงเรียนเลยก็น่ารักดีค่ะสนุกดี
ซ้อมนานไหมครับเพลงนี้
ก็ประมาณหนูหนูเพิ่งรู้งานไม่นานเองเพราะว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันค่ะแล้วก็ก็เพิ่งซ้อมได้แบบว่าสองสามวันก็ก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับตัวแก้วตื่นเต้นไหมครับเทศกาลคริสต์มาสก็จะมาถึงแล้ว
ปีใหม่ด้วยคริสต์มาสด้วย
ใช่ก็ก็ตื่นเต้นนะก็ ก็ว่าคนไทยทุกคนก็ตื่นเต้นกับทุกเทศกาลอยู่แล้วเนาะก็แบบว่า ก็ยังไม่คิดเลยว่าจะไปไหนดีเพราะว่าโรงเรียนก็หยุดด้วยค่ะ
แล้วยังไม่มีแผนเหรอครับปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนยังไง
แต่ปีใหม่ปีใหม่มีงานอยู่แล้วค่ะก็แบบว่าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะไปร้องเพลงกับเพื่อนๆเฟฟางค่ะ
อ่ะแก้วครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับความสัมพันธ์เรากับ
อ่ากับพี่ป้องครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่ ก็ ก็ ก็พูดได้อย่างเดียวว่าคือก็ก็ห่างกันค่ะ
เออ
ห่างกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลย
ตั้งแต่แบบว่า
คือเลิกหรือยังครับ
คือยังไงครับ เลิกหรือว่ายังไง
ก็ ยังยังพูดไม่ได้ว่าเลิกไหมก็ต้องถามพี่เขาดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้อะไรชัดเจนเลย
ตั้งแต่เราออกมาบอกว่าเราไม่ได้คุยกับพี่ป้องเนี่ยเขามีติดต่อหรืออะไรมาไหมแก้ว
แต่ว่าไม่ได้คุยกัน ก็ไม่มีนะคะก็มีแค่เอ่อวันพ่อที่แบบว่าส่งมาอวยพรคุณพ่อเฉยๆอะไรอย่างงี้แค่นี้เองค่ะ
เออ
คือเหมือน
ไม่ได้คุยกัน
คือห่างมานานหรือยังครับ
ว่าฝ่ายชายเป็นฝ่ายห่างก่อนหรือเปล่าคะหรือว่า
คือเหมือนกับว่า ทะเลาะกันด้วยแหละค่ะก็แบบว่าห่างกันทั้งคู่ไม่ได้แบบว่าเขาห่างไปคนเดียวเลย
ห่างนานหรือยังครับ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
อืมทะเลาะกันนี่เป็นปัญหาเกี่ยวกับว่ามีมือที่สามเขาแทรกไหมครับหรือว่ายังไง
มือที่สามไม่มีนะคะไม่เคยทะเลาะกันเรื่องมือที่สามแบบว่า เขาจะมีหรือว่าอะไรอย่างงี้หนูหนูก็ไม่รู้เพราะหนูไม่เคยเช็คเลยใช่
อืม
สาเหตุที่ทะเลาะกันล่ะครับเป็นเรื่องอะไรอะครับ
เป็นเรื่องปกติค่ะเหมือนแบบว่าคู่ทั่วไปเขาทะเลาะกันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบเข้าใจผิดกันมากกว่าอะไรอย่างงี้แบบว่า อาจจะด้วยอายุหรือว่าความคิดที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบว่า ก็ไม่มีใครคิดว่าตัวเองผิดอะไรอย่างงี้ก็ไม่ไม่คุยกัน <chuckles>
ก็เลยไม่ได้ปรับจูนกันปล่อยเนิ่น่นานมา
ใช ใช่ค่ะก็ปล่อย
แก้วทำไมคราวนี้ถึงไม่มีการเคลียร์อะไรกันคะปัญหา
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แก้วเขาไม่เคลียร์กับเราหรือว่า
ก็ คือมันก็เหมือนคุย เขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่าพอทะเลาะกันก็ห่างกันก็เลยไม่ได้คุยกัน
ปกติเวลาทะเลาะกัน
มีใครเป็นกาวใจไหมครับแป้งไอ้แก้ว
ใครใครง้อเอ่ย
อืมไม่เคยโดนง้ออยู่แล้วนะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเขาเขาไม่ค่อยง้อค่ะใช่
แสดงว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันเราเป็นฝ่ายง้อเขาตลอดเลยป่ะ
ก็เหมือนเรียกว่าคุยกันแบบว่า คุยกันเข้าให้เข้าใจกันมากกว่าไม่มีใครง้อใคร
แก้วค่ะ
แก้ว
แก้วแต่ข่าวที่ออกมาเหมือนฝั่งนู้นเขาบอกว่าแบบเหมือนเลิกไปแล้วห่างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนไม่ได้คุยแล้วเหมือนว่าเขาเขาให้เหตุผลเราไปแล้วว่าเพราะอะไร
เหรอก็เขาพูดอย่างนั้น
มีคุยไหมครับมีได้
เหมือนข่าวมาฝั่งนู้นมาแล้วว่าแบบ
อืมก็ถ้าเขาพูดว่าเลิกก็เลิก
มีใครเป็นกาวใจไหมครับแก้วให้เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมีไหมพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีนะคะเขาก็ตามใจเราค่ะ คือถ้าถ้าเราอยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร อยากจะทำอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว ไม่แบบว่าคัดค้านอะไรเงี้ย
เขาบอกเหตุผลไหมฮะที่เขาอยู่ๆก็หายไปหรือว่าบอกเหตุผลก่อน
ก็หนูก็ความจริงเขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่าแบบจะหายไปหรือว่าอะไรแต่ว่า คือเราก็คุยกันแล้ว แล้วก็แบบคือเหมือนกับว่ามันทะเลาะกันมากกว่า แล้วก็หายกันไปเอง
แก้วเหมือนว่าตอนนี้เรารอเขาไหมคะว่าอยากให้เขาชัดเจนว่าสถานะยังไง
ถ้าพูดอย่างนั้นก็ไม่รอแล้วมั้ง
เขาพูดว่า
คงไม่รอแล้วค่ะ
เราจะมีฝ่ายไปเคลียร์ไหมครับแก้วว่าจะได้แบบให้ชัดเจนไปเลย
เรา เราคงไม่เราคงไม่ไป
แก้วค่ะ
เราเสียใจไหมคะกับความรักครั้งนี้
ก็ถ้าถามว่าเสียใจไหมก็มันก็มันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้ว เพราะว่าก็คุยกันมารู้จักกันมาขนาดนี้แล้วเนาะก็สองปีกว่า
แก้วค่ะ
มีเสียน้ำตาไหมครับ
<laughs> ก็ก็บ้าง
เห็นเราบอกว่าคนเคยค่อนข้างหนักถึงระบายลงในไอจีเลยอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องพี่ป้อง
อืมไม่นะคะปกติหนูไม่ค่อยระบายในไอจีแต่ว่าเอ่อจะแบบว่าอะไรก็
อืม
จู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 ชูหน่อย
นะครับ
แก้ว
แก้วครับ
แก้วแก้วแก้ว
เออ
แสดงว่าแก้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกันใช่ไหมครับกับเรื่องนี้ที่โดนถามอยู่ฝ่ายเดียว
ก็นิดนึงอ่ะก็อยากให้เขาเอามาพูดเหมือนกันนะคะว่าจะเอาไงแต่ว่า
ย้ายเขาออกมาเคลียร์ให้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะแก้ว
ค่ะ
ผิดหวังไหมครับเพราะเหมือนเราก็ตั้งใจประคองกันมานานเหมือนกัน
ก็ความจริงก็ทั้งคู่แหละค่ะเพราะว่าเราก็คงไม่มีใครอยากเลิกอะ
อืม
พอพอมันมาสุดทางก็มันก็มันเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ
แล้วทำไมเราถึงไม่โทรไปเคลียร์กับเขา
ก็ความจริงเขาก็ควรจะโทรมา <laughs> ไม่รู้
อ่า
ใช่
คืออันนี้ยังไม่ได้ฟังจากปากเขาเลยนะ แต่ว่าหนูแบบร้องไห้แล้วเสียน้ำตา
เรา เรารู้สึกมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมว่ามันจะถึงยังไง
แล้ว
อ๋อ ก็มันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วค่ะก็แบบว่าทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็มันก็ไม่มีอะไร
แล้วแก้วครับพ่อแม่น้องแก้วทราบเรื่องหรือยัง
ก็ทราบแล้วค่ะ
อืม
ทราบแล้ว
คิดว่าอายุที่ห่างกันมากมันมีส่วนทำให้แบบเข้ากันได้ยากไหมครับ
ก็ก็ด้วยค่ะ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องแก้วว่าหลายๆเรื่อง
แต่ว่ายืนยันไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามหรือว่าเป็นเรื่องของอาอายุหรือว่าความไม่เข้าใจกัน
ก็ไม่ไม่คงไม่มีเรื่องมือที่สามหรอกค่ะเพราะแก้วก็ไม่ได้ไปเช็คไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ไม่รู้เขาคุยกับใครบ้างก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ก็ไม่คิดว่าน่าจะมี
พ่อเรามีโกรธไหมเพราะก่อนหน้านี้พ่อเราห่วงมากแล้วแต่พี่ป้องก็แบบเอาชนะใจแล้วแบบอยู่ๆก็หายไปอย่างเงี้ย
ก็ไม่ใช่เขาหายไปหรอกค่ะ ก็เหมือนว่าเราทะเลาะกันมากกว่าก็หายกันทั้งคู่ค่ะ ก็คือแก้วว่าไม่ไม่มีใครผิดหรอก
แก้วเหมือนคนที่อยู่รอบๆข้างแก้วเขาบอกว่าเออแบบช่วงนี้ค่อนข้างแบบสับสนแล้วก็งงเหมือนกันว่าเพราะอะไรจริงๆที่เขายังไม่เคยบอกเหตุผลจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเขาเหมือนที่เขาพูดกับหนูเหมือนคล้ายๆกับว่ากลางๆเหมือนเอ๊ะดีกันไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เพื่ออะไรมันมันไม่ใช่เราไม่ได้มาบอกเหตุผลว่าแบบเลิกกันเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่ามันห่างกันไปเองแล้วก็ใช่ มันก็หายกันไปเอง ไม่ได้มาบอกว่าฉันเลิกกับเธอเพราะอย่างนี้อย่างนี้นะ เธอเป็นอย่างนี้ไม่ใช่
แต่ใจเราใจจริงอยากจะให้เขาออกมาเคลียร์เรื่องเนาะ
เคลียร์แต่ไม่ก็เคลียร์นิดนึงก็ดี
ถ้ากลับมาง้อคืนดีนี่โอเคใจไหม
คงต้องใช้เวลาค่ะ ตอนนี้ก็ยังยังดีกว่า
แต่มีข่าวบอกว่าพี่ป้องเขาบอกเราว่าแบบเราดีเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ย
เหตุผลแบบว่าละครมากเลยเออหนูว่าคงไม่มีหรอกค่ะ ใครใครบ้างที่จะไม่อยากได้คนดีๆถูกไหมคะคือแบบว่าคือเราเจอคนดีๆแล้ว เราก็อยากเจอคนที่ดีกว่า แล้วเหตุผลไอ้ที่บอกว่าดีเกินไปมันก็ว่ามันไม่มีในโลกหรอก
แก้ว แก้วคะ
ก็ก็ไม่มีนะคะไม่ไม่มีไม่มีอะไรบอก
แก้วค่ะ หลังจากนี้เราจะมีไปเคลียร์กับเขาไหมอะหรือว่าทิ้งไว้เลย
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว